สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย อันนี้คือของที่ฝากมาตั้งหลายมื้อเนาะ ฮอดแล้วเด้อพี่นาย จั่งใดก็ขอบคุณพี่นายมากๆ นะคะเนาะ ที่ซื้อบ้านใหม่ให้นกแก้ว อันนี้คือเฮือนนกแก้วพี่น้อง พี่นายเพิ่นซื้อให้เนาะ แต่ว่าสั่งมาแต่บ่ทันได้ประกอบ แบบให้มาประกอบเองแบบซี้เด้ เพราะว่าคันเฮาประกอบมา เขาเจ้าประกอบมาให้เพื่อมาฮอดบ้านเฮาคือสิมุ่นแอบแหยบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกชิ้นส่วนออกมาแบบนี้แหละ เฮาก็ฮอดแล้วก็เอาลงมาเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิประกอบตอนนี้เลย แต่สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเลยทุกคน บ้านหลังบักใหญ่หนึ่งเนาะ หลายคนก็มีแต่ทักว่าบ้านน้องเล็กไปไหม แม่น บ้านน้องน้อยไปโพด พี่นายก็เลยจัดใหญ่ๆ มาให้เลยเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่นายมากๆ นะคะเนาะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย แข็งแรงแข็งแรงนะคะ การงานราบรื่นค่ะ แก่ใส่รถจักรออกมานาจนบ่อยากได้เนาะ ถูก
เออ มันห้องมันดี มันจะได้บ้านใหม่
กำลังเฮ็ดเฮือนใหม่ให้เด้อเฮ้ย
เอิ้นวันดู วัน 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 วันได้อีหยังอันนี้ วันได้อีหยังอันนี้
มันอยู่เทิงพวก เออ ปาดออกแล้วนะ
แม่นจะทงมัน
ไปเย็นทงมัน
เอ้า ไปใส่ยา
คันแม่นบ่แม่นกรงนกเนี่ยมันหมุ่นเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็ยังบุ่มไปหลายบ่อนแหละพี่น้อง มันกระแทก มันโคตร มันอีหยัง เฮาสิเฮ็ดได้บ่วะนี่ เฮาสิประกอบได้บ่วะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ บ่อนมันบุ่มเขาแล้ว ส่งของมาทางนี้นะ พังหมดลำบาก เออ ตั้งไว้นะ มันโคตรแล้วทั้งพื้นมันนั่น มันอันนั้น แทน ปาด บักใหญ่หนึ่ง ปาด ว่าแม่นสา ขังคนก็ได้ตัวนี้นะ
ไม้มันก็มี ไม้นี่นะ ตัวนั้นนะกัด มุนหมด
ไม้อันนี้บ่ ตอนซื้อมาตะกี้ของเขา
นกตัวนี้มันบ่ได้กัด
แต่ว่านกตัวอยู่เฮือนอัน
บ่ได้ดื้อ
มื้อนี้มันอันนี้แล้วมันบุ่มแล้ว
ประกอบไม่ได้
มันแนวมันหรือเปล่าวะ มันบุ่มแล้ว
เนี่ยยังของเขาอัน
โพสต์ออกได้ไหมเฮ้ย
อ้าวแบบใด
มันต้องแยกออกมาก่อนทีละชิ้นสิได้ฮู้ว่ามัน อันนั้นนะสิอยู่ทางพื้นแม่น้ำเจ้านะ เอาออกมาเรียงไว้ก่อน
โอ้จะกันกับเล็กกันนั่นส่วนนั่นส่วนนี้นี่สิยาก
เออ มันต้องประกอบเขาอยู่
เขาก็เฮ็ดแนวกอทำได้อยู่ในนั้น
บักใหญ่ๆหนึ่ง 30 บิน อันนี้คือขังคนก็ได้เลยนะ
ตัวอยู่เทิงบ่เอามาแปลงดู
บ่ได้อยู่พื้นตัวนั้นน่ะ
ตัวได้อยู่เทิง
อันนี้สำหรับสอน
โอ้โห โห รักโห
เบิ่ง มันบ่แม่นช่องถก
มันมัดฉะนั้นมันสิห้องอันนั้นเด้นะ ห้องแผ่นยางนะ
เป็นเนื้อลุ่มบ่
เออ
คือบ่เอาหัวมันมาใส่ล่ะ
แถวข้างยังมากับทันได้ติดเลย
ต้องติด
ติดข้างหนึ่งซะก่อน ติดข้างหนึ่งซะก่อน จะเอาหน่อยเขามาใส่เอาพื้นมัน
เออ แล้วก็แงะออก
เออ
กอใส่กันก่อน
เออ นี่ตั้ง
ไว้เลย
เอาทีละข้างก่อน
มันแข็งเลย
อันนี้คือสิงมเห็ดเด้อทุกคนเนาะ
ครีมขาแดงขากำ
บ่งมก็ถือ
ปาไปก่อน จะเอาไปจำนำลาวผม
ทำยังไง
เออ
ที่ล็อกจะขอ
ขอเดียวแหละ
ขอเดียว
เออ ก็แนวเขา
งั้นขอเดียวก็ต้องเบ็ดอันนี้มาไว้ก่อน
เอาครีมมา
จะกินอะไรนะ
มันอ่อน
ฮะ
มาได้ ขอลุ่มแบบมันขาด
นกอยู่เทิงกำลังเฮียนเว้าอยู่
วันวัน
เออ วันจ๋า มันขาดนี่ตรงนี้อะไร
วันจ๋า
เฮ็ด
เด้อ
วันวันวัน
เอาครีมขาแดงบีบกอดเขาหมดแล้ว
วันจ๋า
คือบ่บีบเลยนะ
บีบเลย ผมได้สิแงะได้เถื่อบ่
เอาใส่ซะ
สมมุติว่าบ่อยากตั้ง ขามันอ่อน
อ่อนก็มันนกตัวเดียวนะ
ใส่เชือกผม
ไปเป็นเชือกม้วนบ่เด้อ นี่มาห่ออยู่นี่ก็ได้ นี่มันอยู่นั่นนี่
ห่ออยู่ไปใส่น้ำกันไปไว้ตาราง
บัดประกอบแล้วอาจสิใส่สองโตพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ให้มันแล้วก่อนจั่งสิลองสิหยัง
ให้เขาอยู่กันนำกัน
กำลังประกอบอยู่
ตัวนั้นก็เว้าเก่ง โอ้ เพิ่นเพาะใหม่ๆ ตัวนั้นแต่สิเพิ่นสิกัดดีตัวนั้น เพิ่นสิแหก
อยู่นำกันสิมีแต่ตัวนี้แหละใหม่อะนะ ใหม่หมุนเบิด
หมอนี่บ่เฮ็ดหยังนะหมอนี่
ตัวนั้นน่ะมันดื้อ
แก้วจ๋า แงะไว้เลยแม่ตัวนั้นในมือจ้ะนะ เอามือแงะออก เออ งอให้มัน มันจะเอาผ้าออกมาใส่
มันต้องประกอบเขาทีละด้าน
จักถึกบ่ถึกดอกพี่น้อง อันนี้มันได้ใส่อีแม่
คือซัวหาเบิ่งโหลดบ่เสือ
ถาดอันนี้นะตะนางสีดำนั้นอยู่ใต้ถาดอีก
ตารางดีดับไปเลย
ตะนางสี่เหลี่ยมนั่นเด้ที่มันเป็นเส้นเป็นเส้นนะ
เอาเขาให้มันอยู่ใต้ตัวนี้แม่นบ่
อืม
แล้วตัวนี้อยู่ลุ่ม
อืม
แล้วกอดขึ้นมันบ่เทิงเหล็กนะนี่ปากมันสูงมันบ่เทิง
เออ ตัวนี้น่ะเป็นตัวว่างสั้นอยู่ลุ่มบ่ตัวนี้มันน่ะต้องแสดงว่าตัวนี้ต้องอยู่เทิงได้ตัวนี้นะมันต้องอยู่ภาคตัวนี้
วางในชั้นนี้
ตัวนี้นะนี่มันต้องอยู่ภาคตัวนี้ตัวตะนางตัวนี้เข้านี้
นี่นั่นบ่ ดึงออกเบิ่งซะ
คาดว่าตัวนี้อยู่นี่
โอ้ยยางเบียนขี้เนี่ยมาทีล่างได้จ้ะ
ก็ประกอบเบิ่งก่อนนี่นะนะบ่อยากใส่ก็บ่ได้จะเอาออก
เออประกอบเบิ่งก่อนก็เอาใส่เบิ่งดู
โอ้อยากเอาอันนะเบ็ดออกเบ็ดออกติล่ะ
บัดสมมุติว่าเราสิไปล่างนะไปใส่สั้นมันนะ
เออก็ได้ก็ถอดชั้นอันนี้ออก
ถอดกานกเขาได้จ้ะ
ปกติเนี่ยมันสิอยู่พื้นอันนี้นะเข้าใจ
บัดตอนนก
มัน
อยู่
มันบ่ออกนกนะตัวนี้อยู่เทิงตัวนี้เข้ากลางนี่เห็นบ่นี่นี่มันสิไปแบบนี้
สิเป็นอีหยัง
โอ้ยมันบรรทุกบ่ได้แล้วตัวนี้มันหนักมันอ่อนเอาเข้าเบิ่งก็ได้เอา
นี่ นี่มันสิไปแบบนี้
เออ
นี่ มันเรื่องของเรื่องนะนี่มันสิอยู่ในนี้
อันนี้ก็ต้องเอาขึ้นอยู่ภาคนี้เนาะนี่เด้
เออตัวนี้นะต้องขึ้นอยู่ภาคนี้
เออเออเอออยู่ภาคนี้ตัวนี้นะอ่ะสอดขึ้นจ้ะ
เปลี่ยนใหม่ดอกเฮ็ดผิด
ดึงมันออก
โอ้ยเสียงเขานะ
แก้วมันแต่เช้าๆตอนเราก็สิได้เริ่มประกอบเนาะทุกคน
เอาไปจ้ะ
มันอยู่เทิงเถียงมันห้องแล้วพู้
เอาออกซะก่อนเฮ้ย
เออ
เออ
ตัวนี้เข้าก้อน
เออ
เอาคือเก้าตัวนี้
อันนี้ก็มันออกจากกันเลยแหละ
ยามันตัวนั้นไม่ได้อย่างนั้นล็อกนี่ล็อกไว้เลย
อ้าวจะอยู่ชั้นใดลูก
นั่นแหละ ตัวนี้เข้านี่ เออ อยู่นี่อยู่แปะเทิงเบิด เออนั่นแหละ
อ่ะเบิ่งไปนำกันนะทุกคน
อ้าวเอามาใส่บัตรสันดามันจะเอาสนะเขาโอ้ยมันอ่อน
แต่เขาว่ามันบ่อยากอยู่ดอกมันอ่อนคือว่ามันแข็ง
เออแห่งมาแปะเบิ่งซะก่อนเออ ประกอบ
ปิ่นให้มันถูก
บ่ถือได้บ่ถือ
อือฮึต้อง
ติ
มันยาว
ปิ้นนะนะเออ
เออ
เอออย่าปิ้นเนาะ
เขาถึงถือ
เออ
เออรับน้ำหนักก็อยู่
ถอดไปด้วยเจม
ล็อกรถอยู่นี่นะจึงเอาตัวนี้ขึ้นแบบนี้
โอ้
เออเริ่มเป็นหุบเป็นหางแล้วเหลือข้างหนึ่งเนาะ
เอ้า
เอาใส่หรือบ่ใส่แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ยังล็อกไว้ก่อน
มือก็ได้
ครีมน่ะมันไปไสเดี๋ยวนี้คือใส่มือ
ทีมไปอยู่หันแหละ
มือก็ได้
แต่ละคิม
แล้วแล้วหลังจากที่ประกอบไป3 ชั่วโมงพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
งามก็ได้บัดนี้
แม่หรอก
ขาวทั้งประตูน่ะสอด
มันสั้นเนาะนี่เบิ้งเขาสิใส่ให้เบิ้งมันก่ายไว้ซื่อๆมันเป็น
อันนี้ก็สอดเขาเล็กนั่นนี่
บอนี่มันเฮ็ดเอานี่
บอกมันสิยืนได้
โอ้
นี่นะเขาผ่าท้องสดเลย
อันนี้ชบเขาเล็กกันป้อนเขานะประตูมันเฮ้ย
มันบ่ได้ให้จับ
น้ำแก้วบ่นี่บ่
แก้วตา
บอกเลขเด้อบอกเลขเด้อ
แก้วแก้วแก้ว
นี่บ่บอกเลขเด้อเด้อข้างใหม่เด้อ
สั่นถึกๆเลยเธอเป็นอะไรถึงสั่น เข้ามาแน่แก้ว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 จ๋าแก้วจ๋า
นี่
สิไปอยู่บ่เฮือนใหม่นะเว้าหน่อยติ
บอกเลขกับแป๊บเด้อเด้อ
แก้ว แก้วแก้วแก้วนี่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 ขอมือนี่
ได้อยู่ดอกพอดีแล้ว
ขอมือหน่อยนี่เขาเนี่ยบ่ได้เห็ดเอียงชูนซื่อๆนี่เองอย่ามาพี่อย่ามาพี่
บัดกินอาหารที่บ่ญาติกันเพื่อซองปอง
เนี่ยเอ้ยเนาะ
แอดอีแก้วจะเข้าบ้านใหม่ น้องแก้ว
ขายประตูแล้วมาแปะใส่กันนี่
อย่าเศร้าเศร้าเศร้า
บอกเขาบอกเขา
มันบ่มา
บอกไป
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
ให้แป๊บนะจับกูเราคือจับนกนะ
อันเอาไม้นะต่อยเฮ้ย
พี่
ไม้นะ
อัดมันดีเด้อ
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
ให้จับ
ออกมาพี่ไว้ มาพี่ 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 มาพี่
เอ้าบันเสียเอาเขาบ้านใหม่ก็ยากบ้านนี่ท่านแนเพิ่นสิตื่นเต้นเด้อเพิ่นสิบิน
เดี๋ยวแต่เพิ่นแก็บใส่มือหั่นเลยเอาพี่ไว้
มันเตรียมซีบิดแล้วมันออกบ่ได้ซื้อ
นี่นะเพราะว่าเอาปีนกรงมาแล้วเอาไม้มาแง่มันหันมา
โอ้ยจับมันโลดนะให้ยกมือเขาเลยจับ
มาพี่ไว้ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
โจกเข้าไปโลดนะโจกเข้าไปโลดแล้วมันพูดตรงฮะ
โอเค
เออ
จับดี
จับดีๆจับดีๆจับดีๆมัน
มันสิฮักปีกมันสิฮักจับดี
จับจับลักษณะกำปีกมันสองข้างเด้
เออเพิ่นก็กอดไว้เพอเพิ่นเนาะ
ระวังระวังอัดลงนะมันจะออก
มาบ่ได้
เด้มันคาเล็กกว่าเทิงนี้ยังสิบ่ได้นี่หัวตรงนี้
เดิง
นี่นี่
ว้าวแก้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 วจ๋าแก้วจ๋าอ้ายแก้วแต่เข้าบ้านใหม่
เห็นอยู่บ่คอน
นี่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 บาทเจอ
เห็นคอจะว่าปลาทุกคน
เห็นอยู่คอน
แต่ว่าสิปี
จะนอนเพิ่นก็ได้บินแล้วบาทนี่
ปลาจะเป็นหอยเขียวเลย
เห็นอยู่คอนอ่ะนี่นี่นี่
เออ
ปุ้ยงามขนาดมึงบัด
เลย
มันจะก้อนเวลาไป
อยากเอาออก
เอากระจกอ๋อเคยเจมือเข้าไปเลยแต่สัญญาณน้ำคากระปุก
มึง
ถ้าเป็นแล้วนั่นก็ต้องเอาเขาลอกมัน
คือบุคคลเทินเล็กตัวตั้งมาทำมันอยู่ลงมันที่ออกก็มันจะเหี่ยเลยนะ กินเนี่ยเสลียงใหม่นะ
เดี๋ยวแสดงเดี๋ยว คันบ่เอาใส่นั่นนี่ เออ
เดี๋ยวสิหามไปไว้อยู่เฮือนหลังนั่นเนาะ อาซีอยู่นำกัน ป้าว่าคือเฮ็ดให้ใหญ่แท้ มาแล้ว หมู่มาแล้ว ประตูมันตั้งไว้นี่ก่อน
ครับ มีเงินนะ เขาไปขังเลย
อ้วนเข้าไปอยู่ในห้าง ได้บ้านใหม่แล้ว แต่ว่ามันยังตื่นอยู่ มันบ่มีบ่อนกอดเลย
ตัวน่ะสิว่าเก่งกว่าตัวนี้
เดี๋ยวสิเอามาปล่อยใส่กันลองเบิ่ง มันสิเป็นอะป้าดเฮือนอะไรจนท่วมหัว
ตัวนั้นน่ะเห่าพร้อมเด้
เออ มันเห่าคือหมานี่
กันคือหมาพร้อม
แต่ว่านกอยู่เฮือนเฮามันมักอาบน้ำได้ เบิ่งสีศพมันแหม ตัวนี้มันสกปรกนะ
ตัวนี้เบิ่งมันกัดนี่ก็คอนหมุนเบิ่งอีหยัง
อันนี้นะหมุนเบิดเบิ่งในสังเกต
ไม่ แต่แล้วใส่บ่ได้ย่างหัก
ตายแล้วมันสิไปกัดไม้ตัวนะ
บ่ได้เหลือนี่
ไม้อ่อน
ตัวนั้นมันบ่ได้เฮ็ด
ขนาดไม้ไผ่ยังขาด ไม้ไผ่แก่น
ตัวนี้มันหนักกัดอยู่แล้ว
คันแขว
เนี่ย คือบ่เอาขึ้นมาเสาตัวนั้น
มันบ่ มันอยู่นะหั่น
ลักษณะเขาจะให้แนวนั้นเห็นว่า
โอ้ย มันสิเกี่ยวยัง มันกระโดดขึ้นในเบิด เออ ส่วนใหญ่นะนกเดี๋ยวมันบ่ได้บินในกรง มันมีแต่ห้อยจับ จับห้อยไป นี่เห็นบ่ คือตัวนี้นะ มันห้อยไปแบบนี้
ไม่ใช่แล้วปกตูมัน
ตัวนี้เกี้ยงงาม หัวมันงามเลย
มันอาบน้ำเฮ้ย ยามฝนตกอะมันอยากออก
กินหมากกระถินได้ท่านผู้ชม สวัสดี มันกินหมากกระถิน แต่ว่านกตัวนี้นะ แต่กี้นะกินข้าวสาร เดี๋ยวนี้กินอาหารเม็ด ข้าวนึ่งก็บ่กิน
ตัวนั้นนะมักกินขนม กินอาหารนะบ่ปานใด กินข้าวนึ่ง
มันแกะนี่เห็นบ่เยอะมา มันเอาส้มมันแกะแล้วมันงัดขุดในมันนะ เออ มันรู้จักใน
มือปะ
อีมีเงิน
เออ ใกล้ ใกล้ ใกล้
ผัดบ่เปิดตัวนี้นะ
เจ็บได้
แป๊บนึงขึ้นได้แป๊บ อ๋อ เจ็บ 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 มือแห้งบาดซ้ำนี่
เอา
บินแล้ว
แก้วลูกแก้ว แก้วจ๋า
เห็นดอก มันมักขึ้นแบบนี้ มันบ่ได้อัน มันบ่ได้กระโดดหรือบินขึ้นเด้ หลายคนหลายคนว่ากรงมันเล็กแต่มันบินไม่ได้ สงสารมัน มันบ่เคยบินพี่น้อง สิใส่กรงใหญ่ไปได้ก็บ่บิน
มันไต่ขึ้น
มันย่างไป มันไต่ขึ้น
ค่ะ พี่นายก็สงสารมันนั่นแหละ พี่นายเลยซื้อบ้านใหม่มาให้
โอ้ย
ว่าอยากให้มันบิน
บ้านนก บ้านหมา
ขังได้หอดคน
ขัง
หมา หมาน้อยก็ได้
โอเค
แต่มันมักกินบักกะถินเด้
ตอนนี้มันยังตื่นอยู่
ยังตื่นอยู่ ยังวนอยู่
มันบ่เคยมาหากัน
โอ้ เพิ่นขึงใส่กันเหรอ เอ้า
มันสิห่วงกัน
เอามึงดู เอามึงดู
แต่นี่ตัวนี้มันบ่กรงน้อยหรอก มันกรงใหญ่ มันเปิดเองได้แต่ต้องปิดดีๆ
เออ
มันเปิดเป็นเด้เนี่ย
ใส่เอาใส่เลย
มันเอาปากมันอยู่เขาแล้วมันออกเลย
คือเว้นหยอกกันจู จับตีนเพิ่น
มันบ่ได้อยู่ ตั้งแต่ซื้อมาน่ะขังดงเดียว ขังกรงเดียวกัน
ตัวนี้สิใหญ่กว่านะ ตัวนี้ใหญ่กว่า
มันบ่หายใจไปตัวเนี้ย
มันห่วงอยู่
แต่ว่าตัวนี้นะสีใสๆเนาะ ตัวอยู่นำเฮานะ ตัวนี้มันบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อ ตัวมันอยู่ในนี้
ครบ ครบถึงบาท หามเลย
มันก็อยากอาบ มันก็บ่ได้ใส่
อาบ มันมักอาบน้ำเวลาฮ้อนๆนี่
ฝนตกนะมันไปโลด ฮ้อนๆแล้วมันไปอาบน้ำ
ยังบ่ทันสิ้น
เอาไปตั้งมันก็ฝนตกมันก็หลิ้นเองมัน
เขาว่าพี่น้องตอนอามาน่ะก็อยู่นำกันอยู่ เขาบอกว่านกเนี่ยถ้ามันอยู่นำกัน มันสิเว้าภาษานก มันสิฮ้องจะแจ๊ะจะแจ๊ะ มันสิบอกว่าภาษาคน ก็เลยแยกตัวหนึ่งไปเถียงสวรรค์ตัวหนึ่งนี่ แต่หลังจากนั้นมาก็เว้าเด้ ตัวนี้อาจสิเว้าเก่ง แม่จ๋า แม่จ๋า แก้วจ๋า แก้วจ๋า แล้วก็เว้าเสียงหมา หมากัดกัน
มันเห่าคือหมาเนี่ย
มันสอนหมา หมากัดกันแล้วมันสอนหมา หมาเห่า หมา
มันเห่าเห่า
มันก็รวยจ้ารวยจ้า บ่หันก็
ต่ออยู่เถียงซอยมันสิเว้าแต่วันวันแก้วแก้ว
กล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลาก็เว้าอยู่ตัวนี้
วัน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 แชงแชงแชง
แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยอันนั้นปานใดเด้
ตัวนี้ใหญ่กว่า เสียงใหญ่กว่า
มันยังย้านกันอยู่ มัน
ยังขึงใส่กันอยู่
เออ ยังตื่นกันนะ
มันบ่เห็นกันแต่เหิง
มันสิบ่ตีกันบ่ฮะ
บ่ตีดอก
เอาหางไปตั้งไว้ใส่นี่
ตั้งใส่กับแถวนี้แหละ
จะต้องตั้งไว้นี่
ตั้งเอาบ่ กระแทกออกลูก
แต่จริงต้องเฮ็ดห่านหน่อยหนึ่ง
มันต้องเฮ็ด เอาเชือกจ่อง
กรงนี่ก็บ่ได้มาใกล้ๆพี่น้อง สร้างตรงมาจากจังหวัดหยังนะ
จาก
เทพบ่
น่าสิแม่น
มันเป็นกรงอันนี้นะ มันเลี้ยงนกได้ เลี้ยงหมาได้เนาะ หมาพันธุ์น้อย
ลงเห็นอยู่บ่คอน
แต่มันบ่บินดอกพี่น้อง มันก็อยู่แบบนี้แหละ มันก็สิไต่ไปเรื่อย
ๆ การกับมันกว้าง
เอาปากเกาะไป เอาปาก
มันมักอันนั้น
เกาะไป เห็นบ่
มันมักย่างไปเนี่ย มันบ่บินเด้ นอกจากแบบที่โล่งๆ มันสิบิน
อยู่บ้านใหม่เด้อ บัดนี้เด้อ
เอาน้ำมาใส่ให้มันเนาะบัดนี้ แล้วก็เอาอันนี้ตั้งไว้
อย่าคบกันเด้อ อย่าตีกันเด้อ
ขนม
แต่ว่าตัวนั้นมักแหนไม้
ไม้และสีเบิด
เบิด
เออ ไม้
เอาไม้มาใส่นี่เบิด ขาดเบิดส่วนมันกัด กัดซุมื้อ ขนาดไม้แข็งๆก็ยังเบิด
มันบ่ได้เฮ็ดหยัง มันตั้งต่อมันจิกนะ
เออ มันกัดนี่นะ
แบบมันคันซบหั้นนะ คันซบแล้วกัดไปเรื่อย
แต่ว่าตัวนั้นมันบ่เฮ็ด
นี่มันยังบ่ไปหากันเด้พี่น้อง มันอยู่คนละมุม มันย่างหนีกัน มันแบบ
บ่เห็นกันเฮิงเลย
มันมาอยู่นำกันแล้วมันเกิดอาการหึงหวงนะ
ตะกี้เธอก็มานำกันนั่นแหล้ว
ลงไปเอาแล้วแม่ ลงไปเอา
แก้วจ๋า ก็จอดแกแจดอยู่คนละแจ
บ่เห็นคอนบ่
มันบ่ลง มันก็จับจนมันย่านกัน
เนาะ
เห็นอยู่คอนนะ
คอนตัวนั้นเอาขึ้นรถ เอาขึ้นมานี่
ก็จอดอยู่ เดี๋ยวสิหามเข้าไปตั้งไว้อยู่ในเนาะ
มากระทินนี่เอา
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยกัน จังใดก็ขอบคุณพี่นายมากๆนะคะเนาะ ที่ให้บ้านใหม่นกในวันนี้ มาฮอดนี้ก็สิขออนุญาตลาก่อนเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ
เออ อันนี้ก็หลักพันบ่ได้ ขนาดของข้อยซื้อนั่น จักร้อยนะ
คือสิหลายพันอยู่
แพงอยู่อันนั้นน่ะ แบบกรงน้อย
เนาะ ลาแล้ว สบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะ น้องแก้ว
แต่ว่านกแต่ละตัวก็กินบ่คือกัน ตอนนั้นมักกินขนม